มาดูว่าตัดรองทรงต่ำเนี่ยเราต้องใช้เบอร์หนึ่ง
ครับ
เพื่อที่จะรู้ว่า ดูนะฮะเปิดสวิตช์ใส่เบอร์หนึ่ง
ครับ
แล้วใช้หวีใหญ่เป็นตัวกำหนดเขตคือหมายความว่าเราจะเอาเบอร์หนึ่งนี่เล็มขนาดไหนดูนะฮะวิธีทำ5 นาทีเสร็จดูนะฮะจากคิ้วมานี่เราก็ไถด้วยเบอร์หนึ่ง เพื่อที่จะให้มันเป็นรองทรงต่ำ เราก็ขึ้นไดอะแกรมมันไปอย่างนี้นะฮะวิธีการปึ๊บปึ๊บปึ๊บสอนสำหรับคนที่ไม่เคยนะฮะอันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยก็ทำได้ ทีนี้นี่ขึ้นรองทรงต่ำต้องอยู่ในรูปนี้ เดี๋ยวดูนะฮะปึ๊บทางนี้ด้านหลังเราก็เอาเหนือใต้ติ่งหู ใต้ติ่งหูอย่างนี้นะฮะดูนะฮะดูทีนี้พอเราขึ้นอีแบบนี้แล้วฟังภาษาง่ายๆจ้าไปตัวด่างมา ทีนี้ไก่ชนมันเยอะ ทีนี้พอเราตัดอย่างนี้ปุ๊บเราก็มา เอาหวีสร้างแบบเนี่ยมาหลังจากเราใช้เบอร์หนึ่งเก็บด้านล่างเสร็จเราหวีสร้างแบบมาแล้วก็ทำอย่างนี้ครับลองทรงต่ำนะฮะดูนะฮะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะเห็นไหมครับเป็นแล้วครับนะ ทีนี้ถ้าเอารองทรงสูงอีกนิดเราก็เลื่อนขึ้นไปนิดนึง เพื่อที่จะหาความเหมาะสมนั่น เป็นแล้วครับรองทรงต่ำ ปึ๊บ ด้านหลังก็เหมือนกันแตะหูดูว่า รองทรงต่ำเนี่ยควรจะใช้หวีดันขึ้นมานิดนึงไม่ให้สูงมากดูนะฮะปึ๊บ ตะแคงปัตเตอร์เลียนมาทางด้านหลัง นี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับพอมาด้านหลังก็เอาเรา ประมาณใต้กลางใบหูเนี่ยเหลือมาติ่งนิดๆเพราะว่ามันกึ่งรองทรงต่ำกึ่งวินเทจ ดูวิธีทำนะฮะปึ๊ด หวีสร้างแบบก็เหมือนที่สอนละพลิกลงพลิกขึ้น ธรรมดา ใน YouTube มีครบหมด ถ้าถามซ้ำบ่อยครั้งมันจะเป็นการซ้ำซาก ไม่ได้ทรงที่ต้องการ
ก็ แนะนำไปครับประมาณนี้แหละครับแนะนำประมาณนี้ครับ
แนะนำไปไม่เป็นไรนะ ประมาณนี้นี่คือรองทรงต่ำ
ครับลองทรงต่ำครับ
ทีนี้เราอยากดูว่าตรงเนี้ย
รายละเอียดรายละเอียด
รายละเอียดดูตรงนี้ว่าเราจะให้ว่ามันสูงมันต่ำเราก็ต่อดูอย่างนี้ต่ออย่างนี้เห็นไหมฮะ
ขอรายละเอียด ครับ
พอเราต่อเราก็เอาปัตเตอร์เลียนนี่เดินขึ้นไปอย่างนี้เดินปื๊ด ปื๊ดปื๊ดมามันก็มารับกระทั่งหน้าพอดีปึ๊บ ทวนความจำหนึ่งถ้ารองทรงต่ำสวมหวีรองเบอร์หนึ่ง ไถจรขึ้นมาอยู่หางคิ้ว แล้วก็พุ่งกลับมาทางด้านหลังจากด้านหลังเอาติ่งหูจากด้านหลังเอาติ่งหูเอาหลังติ่งหูนิดๆอย่างนี้นี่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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมา ทีนี้เรามาดูด้านหลังทีนี้ ปึ๊บนะฮะดูด้านหลังให้ชัดดูนะฮะวิธีตัด เห็นชัดเลย
ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับอาจารย์อ้อน
เห็นชัดเลย เห็นจับมือไว้ขนาดนี้ขนาดนี้
เห็นนะครับ ครับ
ดูนะฮะปึ๊บ ติ่งหูติ่งหู ติ่งหู ใช้เบอร์หนึ่งนะสวม ติ่งหู ติ่งหูติ่งหูติ่งหูระหว่างหูต่อหูมันเชื่อมหากันเอง
หูนะครับ ลองทรงต่ำ ครับ
ทีนี้เราก็ถอดฟันออกนี่เอามาวางไว้ แล้วเอาหวีสร้างแบบมาเก็บ
ลบเหลี่ยม
ลบเหลี่ยมอันที่เราขึ้นแบบไว้เนี่ยให้เป็นฉากกับด้านล่างเพื่อที่จะไม่ให้มันขาวเกินไป อึ๊บนะเห็นไหมฮะดูนะฮะอึ๊บ ก็ไม่ช้าจนเกินไปก็ไม่เร็วจนเกินไปแต่ใช้ความพยายาม หวีลงหนึ่งครั้งหวีขึ้นสองครั้งก็ไถอย่างนี้
ต้องฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ
ต้องฝึกฝนบ่อยๆทำบ่อยๆ
ก็จะเก่ง
อาชีพ ขาดการฝึกฝนก็เหมือนนักร้องที่ขาดการซ้อม เสียงดีขนาดไหนไม่เข้าทำนองไม่เข้าจังหวะ ก็ฉันนั้นแหละครับ
นักร้องต้องไปฝึกในโอ่งน้ำนะครับผม
ครับครับครับ
แล้วก็ในห้องน้ำ
ช่าง
ถ้าเป็นช่างตัดผมจะไปฝึกที่ไหนครับ
ตัดผมก็ต้องเอาหลานครับเอาลูกเอาน้องชายมานั่งตัดด่างก็ช่างมันเพราะเป็นหลานเรา
มาฝึก
แล้วเราก็จะเก่งไปเอง
ครับถึงมี
ถ้าน้องบอกว่าดีแล้วแม่ดีแล้วพ่อดีแล้วน้องถือว่าเราฝีมือพัฒนาขึ้นมา
ครับ ก็ใช้หัวที่เป็น
ครับเป็นคนกันเอง
แบบเป็นคนกันเองเนาะ
ครับ
เหมือนกับที่
ใช้หัวเป็นคนกันเอง
เขาก็จะใช้ช่างใหม่ๆที่ไปตัดฝึกตัดฟรีตามสถานที่ต่างๆนะครับผม
ครับทีนี้เรามาดูนะฮะเอียงมานิดนึง
ก็คือจะได้สร้างอาชีพกันแล้วก็ฝึกหัดกัน
อย่างนี้
ครับฝึกหัดนะครับ
อย่างนี้ ทีนี้เรามาดูด้านหลัง นี่คือรองทรงไม่สูงไม่ต่ำแต่ก็ต่ำแหละ
อาจารย์อ้อนดูกล้องให้หน่อยว่าตรงไหมครับดูใน
ตร งขนาดนี้ตรงเนี่ยนะ
โอเคครับ ครับครับครับ
นี่เอาขนาดนี้
ครับ บอกวิธีไปด้วยครับ
ครับทีนี้ก็ไล่หวีขึ้นมาตามที่เราขึ้นแบบ
ลบเหลี่ยมลบเหลี่ยม
ลบเหลี่ยมตามที่เราขึ้นแบบไว้ว่าระหว่างติ่งหูนี่เราก็ไม่ให้มันมีพักไม่ให้มันมีเหลี่ยม
แล้วถ้าเราลบเหลี่ยมนานๆอะไรงี้ก็จะเนียนใช่ไหมเหมือนกับที่เขาตัด
เราก็ลบเหลี่ยม คือถ้าเราลบเหลี่ยมนานนานย้ำหลายๆครั้งมันก็จะสวย
จะสวยทีนี้มันต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลา
มันจะไม่มีรอยให้เห็น จะไม่มี
เหมือนที่เขาตัดในร้านวินเทจร้านใหญ่ๆที่ในตัวจังหวัดที่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็จะใช้
เวลา เขา ใช้ตัวนี้แหละ
วิธีตัดที่ละเอียดนะครับละเอียดอย่างนี้ก็จะออกมาสวยอันนี้คือเรา
ครับนี่ดูวิธี สาธิต
สอนรูปแบบในครั้งแรกแค่นั้นเองนะครับ
ในครั้งแรกว่าให้ตัดทรงรองทรงต่ำแบบนี้นี่สวยไม่สวยนี่เดี๋ยว
ครับ
ให้ดูเอาในภาพว่า
ครับ
ความสวยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะ
ครับ
มีวิธีอยู่ว่าหนึ่งขาวนวลดำกลมกลืน
ครับ
ขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนนี่วิธีมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เราก็หันมาดูทางนี้ที
หันมาด้านนี้นะครับตอนนี้ก็จะหันมาด้าน
นี้เจ้าก็จะเห็น ทางนี้ก็เหมือนกัน
หันมาด้านนี้นะครับผม
ดูทีนี้ปึ๊บ
โอ้สวยงาม
งามไหม
งามครับงาม ขออีกนิดนึงอาจารย์อ้อน
ขออีกนิดนึง
หมุนมาด้านนี้อีก
หมุนมาอีกนิดนึง
ไม่หมุนด้านนี้แสง ครับแสงขอแสงด้านนี้ครับ
ขอแสงหน่อยดูนะฮะทีนี้เรามาดูว่า
ครับขอแสง
นี่ข้างนี้ตัดแล้วเนี่ยข้างที่ยังไม่ตัดเนี่ยเราจะวางหวีเนี่ยให้อยู่กับคิ้วอย่างนี้
ครับ
ถ้ารองทรงต่ำนะถ้าเป็นรองทรงสูงเราก็วางให้อยู่ตรงมุมจร ถ้ารองทรงต่ำเราก็วางคิ้วมาหาหู ดูตัวอย่างปึ๊บ ปึ๊บนี่คือ ไดอะแกรมคือแบบของรองทรงต่ำมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บมาด้านหลังใบหูเราก็เอา เหนือริมใบหูนิดเดียวพอ
ตอนนี้น่าจะเป็นทรงที่ฮิตที่สุดแล้วครับตอนนี้ลองทรงต่ำนะครับผม
ครับรองทรงต่ำฮิตที่สุด
ฮิตที่สุดแล้วตอนนี้วัยรุ่นอะไรก็ทำ
แล้วจำไว้วิธีตัดง่ายๆนี่ดูวิธีของตาออนเนี่ยวิธีของตาออนเนี่ยคิ้วมาหาหู จอนเบอร์หนึ่งไปเลยปื๊ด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 ไม่ต้องกลัวว่ามันจะด่างจะลายแต่เราไม่ให้มันเลยติ่งหูไปแล้วก็เหนือริมใบหูมาด้านหลังก็หลังใบหูถูไปเลยอย่างนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้มันยังไม่สวยแต่ถ้าจะให้สวยทีนี้มาดู
ครับ
ปึ๊บพอเราใช้แบบที่หนึ่งเสร็จปึ๊บ เราก็เอาหวีสร้างแบบมาดูนะฮะ
ครับ
หวีสร้างแบบมา เก็บให้นวลกลมกลืน ขาวนวลดำกลมกลืน
ครับ
ขาวนวลดำกลมกลืนต้องท่องคาถาไว้เลยจำให้ได้ ถ้าขาวนวลดำกลมกลืนไม่ได้ก็คือขาวด่างดอนแดนจุดจุดจุดมันไม่ผ่านทรงผมรองทรงต่ำ
ครับ แล้ววันนี้จะขออาจารย์ด้วยวิธี
ขอยังไงครับ
วางขอบครับ
วางขอบใช้ใบมีด
วางขอบใช้ใบมีดเนาะวันนี้ก็จะขอด้วย
ครับใช้ใบมีดวิธีวางขอบใช้ใบมีดใบมีดเท่านั้นที่จะทำได้
เพราะว่าวินเทจนี่จะหัวใจสำคัญอยู่ที่การวางมีดนะครับ
วางมีดวางมีด
วางมีดจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่การวางมีดครับ
ครับเนี่ยนั่นแหละครับ
วินเทจนะ
วินเทจต้องใช้ใบมีด
ครับ ตัดก็ตัดได้คมคือตัดหลายๆรอบจนละเอียดเสร็จแล้วก็วางมีด
ครับ ครับย้ำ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 หวีลงหวีขึ้นหวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งหวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งในขณะที่หวีขึ้นนำปัตเตอร์เลียนไถไปด้วยนี่
ครับ ครับ ครับ
วิธีมัน ถ้าเราลืมวิธีนี้เราก็เป็นช่างตัดผมที่ดีไม่ได้
ครับ
ดีไม่ได้ยังไงด่างลายกลมกลืนด่างลายกลมกลืนมันก็ไม่ได้ดีสักที ใช่ไหม
ครับ
แต่วิธีตัดผมเนี่ยมันก็เหมือนกับขึ้นต้นไม้แหละถ้าขึ้นไปแล้วถอยหลังลงไม่ได้มันต้องลงข้างหน้าเลยกระโดดเลยขึ้นแล้วมันจะต้องขึ้นอย่างเดียวอ่ะ
ครับ ครับ ขึ้นอย่างเดียวคือถ้ามันสั้นแล้วไม่สามารถทำให้ยาวแล้วใหม่ได้
ไม่สามารถทำให้ยาวได้ถอยหลังไม่ได้ต้องขึ้นอย่างเดียว
ครับต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวคือกลายเป็นทรงใหม่เลยถ้าตัดเกิน
ครับกลายเป็นทรงใหม่ไปเลยครับ
ตัดรองทรงสั้นก็จะกลายเป็นรองทรงกลางไป
กลายไปเลยกลายไปเลย
ถ้ารองทรงกลางตัดสูงกันไปก็กลายเป็นรองทรงสั้นไป
ลองเป็นหวีรองอเมริกันไปเลย
หวีรองอเมริกันไปเป็น
มันก็มีทรงรองรับอยู่ทางหน้าอีกหลายทรง
ครับทรงรองรับอีกเราก็ตัดเผื่อเอาไว้
ตัดเผื่อไว้
ทีแรกๆเราฝึกหัดตัดเราก็จะตัดจากทรงที่
เผื่อไว้
ที่เป็นรองทรงต่ำก่อนนะครับผม
ลองทรงต่ำก่อน
ครับแล้วก็ค่อยๆไล่ทรงไปทรงอื่นเป็นการฝึกหัด
เห็นไหมฮะทีนี้ดูนะฮะปึ๊บนั่นเห็นไหม
ครับ ครับ
เราดูว่าด้านนู้นกับด้านนี้เท่ากันหรือยังเท่าหรือยังเท่าขนาดไหน
ครับ นี่ก็เช็คแล้วครับ
นี่มาด้านหลังนี่ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้
ครับ
นี่เห็นไหมครับ ทีนี้ด้านหลังก็เป็นรองทรงต่ำแล้วทีนี้เราก็ดูลองเอียงดูอย่างนี้โอเคเอียงมาทางนี้ดูโอเคเห็นไหมครับ
ครับ ครับ โอเค ครับใกล้เคียง
ทีนี้เราก็แต่งกลมกลืนนิดเดียว
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เสร็จนะฮะดูนะฮะ
ครับ
นี่แหละคือรองทรงต่ำเขาตัดอย่างนี้ เห็นไหมครับ
ครับ
นี่มันเสร็จแล้วด้านบนไม่ต้องไปยุ่งมาแล้วทีนี้มาดูข้างนี้
ครับ ครับ
เห็นไหม มีตรงไหนที่ไม่ดีก็มาสำรวจดูอีกทีนึง
เก็บครับเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียด
มันเสร็จแล้วทีนี้
ทีนี้เหลือการใช้มีดโกนใช่ไหมครับ
ใช้มีดโกน
แล้วก็ซอยเนาะ
แล้วก็ซอยข้างบนนิดหน่อย
ซอยตกแต่งทั้งหมดนิดหน่อย
ซอยตก
นี่การใช้มีดโกนนะครับวันนี้จะสอนการใช้มีดโกน
ใช้มีดโกนแต่งขอบให้นิดนึง
นานแล้วนะที่ไม่ได้สอนวิธีใช้มีดโกนในการ
นี่ดูวิธี
กันมีดโกนในการเป็นเหลี่ยมเป็นทรงครับผม
นี่มีดโกนเนี่ยหนึ่งใบมีดใบละบาทเนี่ย
ครับ
ใบละบาทเสร็จแล้วเราก็ฉีก
นี่ไม่ใช่ใบระบาดแล้วครับยินเลดแล้วนะเนี่ย อันนี้ของยินเลดนะ
คือ อันนี้มันตัดได้สองหัว
ครับ
เราก็ตัดเท่าไหร่เขาก็ให้เราดอกเขาไม่เสียดายกับใบมีดนี่เราก็เสียบใบมีดเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
เสียบเข้าไปในนี้ปึ๊บ แล้วเราก็หักใบมีดออก
ครับ
สมมุติว่าเราจะเอาเหลี่ยม โค้งวินเทจเนี่ยดูนะฮะ
ครับวินเทจก็จะต้อง
เราจะต้องทำวินเทจให้เขา
ทำ ต้องปาดนะครับอันนี้ก็จะต้องปาด
ปาด เดี๋ยวทำให้ดูหาฉากก่อน
การปาดครับ
วิธีหาฉากวินเทจนี่จึ๊บ
หาฉาก ครับ
เอาฉากก่อน
ครับ
ให้มันได้ฉากของมัน
น่าจะต้องขึ้นอีกหน่อยแล้วมั้งฉาก
ขึ้นได้ทีนี้เราก็ต้อง
ไม่ขึ้นอีกหน่อยนะผมว่า
ครับ ได้
ไม่หมายถึงว่า
เฮ้นี่หมายถึงว่าเราเอาตัวนี้กลับไว้แล้วเอาตัวนี้เป็นตัวแบ่ง
ลอยบนลอย เราจะแบ่งนะโอเคครับ
ให้มันได้เส้นของมันนี่
ครับ โอเค
เห็นไหมฮะนี่เห็นไหม
ใช่เลย
ปึ๊บนั่นเห็นไหม
ครับ โอเค
ปึ๊บพอได้ฉากเสร็จ เราก็ต้องแต่งฉากโดยใช้มีดโกนนะดูนะมีดโกนต้องเปลี่ยนใหม่ไม่มีใช้อันเก่า
ครับ ครับ
เราก็
วิธีใช้มีดโกนครับสอนวิธีใช้มีดโกนว่าแยกยังไงแยก
ดูนะฮะ วิธีแยกมีดโกนนี่สมมติหนังอยู่งี้นะทำให้ดูก่อน
ครับ
เราดิ้นมีดโกนก่อนเราเลี้ยงมีดโกนก่อนถ้าเราไปกึกทีเดียวไม่เข้านะดูนะ
ครับ ต้องเลี้ยงมีดโกนนะครับ
ดูนะฮะวินเทจ
ดึงให้ตึงนะครับ
ไม่ต้องดึงตึงหรอกเพียงแต่เราขยับมีดโกนนิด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 แบบนี้นี่
ครับ
ขยับอย่างนี้มันจะไม่เจ็บนี่
ไม่เจ็บนะครับ
ไม่เจ็บจริงๆถ้าจะเอาแผลลึกเอาแผลกว้างแผลใหญ่ขนาดไหนเราก็ดิ้นมีดโกนอย่างนี้ ดิ้นแค่นิดเดียวนะฮะนี่ ทำเส้นนี่เราไม่ต้องไปเอาปัตตะโล่งปัตตะเลี่ยนอะไรดอกเขาดิ้นมีดโกนนะดิ้นเหมือนขับรถที่เลี้ยงพวงมาลัยไปที่มีหลุมมีอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยนี่
ครับ ครับ ครับ
ยกขึ้นให้ดูเลยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
เราดิ้นมีดโกนอย่างนี้นี่ มันจะไม่มีแผลหรอกครับมันเป็นวิธีของช่างอันนี้
ครับ
ถ้าเราดิ้นมีดโกนเป็นนี่จะเป็นหลุมเป็นอะไรก็ตามแต่เราก็ดิ้นได้เหมือนเดิมนี่เราขยับมีดนิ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 ดเราเลี้ยงมีดให้เบาที่สุด
เหมือนกับเราขับรถนะเนาะ
เหมือนกับเราขับรถถ้าเราเลี้ยงพวงมาลัยมันก็จะ
ซ้าย ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวานิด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 
เส้นนี่จะเอาไม่ใหญ่ก็เอาแค่นี้ดูนะฮะเป็นเส้นแล้วลองดึงเข้ามาดูใกล้ๆเป็นเส้นแล้วเห็นไหมครับ
ครับ ครับนี่เป็นเส้นแล้วนะครับเป็นเส้นแล้วนะครับเนี่ย
ทีนี้พอมันเป็นเส้นแล้วจะเอาเส้นใหญ่แล้วก็
เป็นเส้นใหญ่แล้วก็ดิ้นได้อีก
ดิ้นอีกนิดนึง เราดิ้นอย่างนี้นี่ให้เส้นมันใหญ่นี่นี่นี่
ครับ
ดิ้นให้เส้นมันใหญ่มันไม่เจ็บนะคนที่นั่งทำนั้นไม่เจ็บหรอกแต่ว่า
ครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
เราต้องมือเบา เบาอย่างนี้นี่ นี่ นั่นเส้นเอาขนาดนี้ใช่ไหมดูในโทรทัศน์ดูในโทรทัศน์ดูนะ
ครับ ครับ
เอาเส้นขนาดนี้ใช่ไหม
เส้นขนาดนี้แหละครับพอแล้วครับอาจารย์
ทีนี้เราก็มาซอยดูนะฮะ พอเราได้เส้นเสร็จ
ครับ
เดี๋ยวเราหากรรไกรซอยให้ปึ๊บนี่ดูนะฮะถอดตัวนี้ออกนั่นเห็นไหม
ครับ อืมครับ
พอเราได้เส้นเราก็ซอยโดยใช้กรรไกรฟันปลา
ครับ
ซอยบางซอยหนาใช้คู่กับหวี ใช้คู่กับหวีซอยนี่อย่างนี้
ครับ ซอยให้หัวมันกึ่งแหลมๆขึ้นไปด้านบนหน่อยหนึ่ง
ให้หัวมัน ถึงไปแหลมๆขึ้นไปข้างบน
ทรงหัวลิง
ทรงหัวลิงนี่เห็นไหมฮะ
ครับ
ปึ๊บนี่
อันนี้เราจะดูยังไงครับเวลาซอย
เวลาซอยพวกนี้เป็นกรรไกรฟันปลา
ครับ
เขาเรียกกรรไกรฟันปลาขนาดเล็กกรรไกรฟันปลาขนาดใหญ่แล้วก็หวีซอย
ครับ
เราก็ดูเส้นผมว่าอันไหนมันหนาเป็นคลื่น
ครับ
หรือว่ามีคลื่นเป็นเหมือนคลื่นน้ำทะเลหรือว่ามีคลื่นหยิกผมหยิกหยักโศกผมเส้นตรงอย่างนี้เราจะซอยบางเราก็ทำอย่างนี้
ครับ แต่ถ้าเราอยากไปดูคลื่นจริงๆต้องไปทะเลนะครับ
ไปทะเลนี่ทำ1
ครับ
2 3 1 2 ครับนี่เห็นไหมครับไม่ตลกหรอกครับแต่ว่าก็พอฟังได้
อันนี้คลื่นที่ผมนะครับอันนี้คลื่นผม ครับไม่ตลกครับ <laughs> ก็หาอะไรโจ๊กๆมาหน่อยครับมัน
วันนี้ โจ๊กโจ๊กมีหนึ่งเรื่องนะครับโจ๊กโจ๊กเดี๋ยวีจะเล่าให้ฟัง
ม ยังไม่เยอะ
โจ๊กโจ๊กนี่ผมซื้อ10 คูณ 10ถูกกินไป100 บาทครับ
วันนี้อาจารย์อ.อ้อนกันงาจะถูกหวยนะครับ
10 คูณ 10ถูกกิน
ไม่เล่นใต้ดินด้วยไหมอาจารย์อ้อนเล่นใต้ดินด้วยไหม
ไม่
ไม่ได้เล่นหวยใต้ดินนะครับเพราะว่าผิดกฎหมาย
เขาผิดกฎหมาย
ถ้าพูดออกสื่อ <laughs> เดี๋ยวจะผิดกฎหมาย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ได้เล่นครับซื้อลอตเตอรี่มา
ซื้อลอตเตอรี่มา
ซื้อเลขอะไรงวดนี้22ไหม
ซื้อ
โอ้ยซื้อ22นะเนี่ย
2279แล้วก็ 20
22กับ 79
2279 20
ครับถ้าออก22ก็มาตัดฟรีเลยครับเนี่ยตอนนี้
มันเขาไม่ให้ออกอ่ะก็22เป็น4อ่ะมันก็จะต้อง24เหมือนเดิมเลย
24เป็น8 24เป็น8นะครับ
เอามันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ครับ
นี่ครับอันนี้เรื่องทรงผมคุยหาไปนิดนึงขอโทษนะครับขอโทษ
ครับ พูดเป็นเรื่องหวยเรื่องอะไรไปเลยกำลัง inner กับหวยแหละครับ
ทีนี้เรามาดูแต่ง
เนี่ยด้านนี้ครับเนี่ย
ด้านนั้นด้านนี้ก็เอาออกนิดนึง
อาจจะต้องลบเหลี่ยมสักหน่อยลบด้านนี้อีกหน่อย หัวมันจะได้แหลมขึ้นไปเนาะ เนี่ยลบเหลี่ยมด้านนี้
ดูนะฮะ เอาเหลี่ยมออกหน่อยนึงปึ๊ดนี่
ครับ
<laughs> คุยกับช่างมันไปได้ทุกรูปแบบมันไหลไป
ได้ทุกรูปแบบ วันนี้ขอตลกหน่อยนะครับผมอย่าว่ากันอย่าด่ากันนะครับผม
ด่ามาด่าก็รับได้ด่าก็รับได้
แต่ผมพูดรู้สึกจะ แซงอาจารย์อ้อนหลายรอบแล้วต้องขอประทานโทษ
ไม่ต้อง
บางทีไม่รู้จังหวะจะโคนอยากจะอวดอยากจะโชว์คนเดียวเหมือนกันนะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เข้าใจให้ดูเอาให้ดูเอานะฮะ
<laughs> ครับ ครับมนุษย์ทุกคนอาจจะมีความเป็น
เป็น power
ความเป็นอยากอวดอะความเป็นอยากอวดนะครับผม
จุดเด่น จุดเด่นจุดเด่นอยากหาจุดเด่น
อยากอวดก็น่าจะมีทุกคนนะเนาะ
ครับครับครับ อันนี้แว่นตาก็ มูดินนะครับเอามาให้
จะได้กันทรงผม
ผมก็เลยลองใส่ดูว่าชัดดีมันชัดดีผมไม่เข้าตาผมไม่เข้าตา
กันทรง ผมไม่เข้าตาด้วย ไม่ใช่แว่นดำน้ำนะครับผมเอาไว้กันเศษฝุ่นเศษผมเศษอะไรเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทีนี้เรามาดูการกันเหลี่ยม
มาดูการกันเหลี่ยมนะครับ
เมื่อกี้นี่ทำวินเทจให้ดูแล้ว
ครับ ครับ
คือหมายก็ว่าทำให้มันเป็นเส้นอย่างนี้นะนี่
ครับ
พอมันเป็นเส้นปุ๊บ เราก็ดูจากเส้นนี้ลงมาหางคิ้วเนี่ยดูนะฮะ
ครับ
เส้นเนี่ยดู จากหางคิ้วเนี่ยเอาเป็นเส้นนิดนึงแต่ไม่ให้เข้าไปลึกนะถ้าเข้าไปลึกมันจะกินผมเขาเยอะ นั่น เราจะได้ฉากมาทีนี้ตรงนี้
ครับเป็นฉากแล้ว
เราก็จะโค้งให้มาตามหูเนี่ยเราดูคิ้วเนี่ย
ครับ วิธีโค้งครับ
วิธีโค้งเนี่ยเราดูหูเนี่ยดูนะ
สอนวิธีโค้งให้ลูกศิษย์หน่อย
ดูการดิ้นมือ
ครับ เราจะทำยังไงถึงจะได้ตรงนี้ตอนโค้งนี่ครับคนใหม่ๆก็จะ
ดิ้นมีดครับ ใช้ปลายมีดดิ้นดิ้นดิ้นอย่างนี้ดิ้นเบาๆแล้วมันจะโค้งสวยมากๆเลยไม่ต้องไปใช้ปัตเตอร์เลียนไม่ต้องไปใช้
ครับ
ไอ้ปัตเตอร์เลียนไร้สงไร้สายนะมันก็ทำได้แต่เป็นแบบเฉยๆมันไม่สวยเท่ามีดโกนทำหรอกครับนี่
ครับแต่มีโกนมันจะยากนะ
มีดโกนมันจะโค้งสวยมาเนี่ยเห็นไหมฮะ
ผมที่ตัดผมไม่ได้เพราะกลัวเรื่องมีโกนนี่แหละครับ
มันไม่บาดง่ายๆไม่บาดง่ายๆนี่ดูนะฮะปึ๊บ
เล่นมีโกนไม่เป็น ครับ
นั่นเห็นไหมครับ
โอเค
ทีนี้เรามาดูตรงหู
นี่ครับ ครับ
ตรงหูนี่เราก็เอาโค้งรอบใบหูเนี่ยมันมีรอยผมอยู่ดูนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ดูตรงนี้เราก็ดิ้นใบมีดนิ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 ด
ครับ
ดิ้นอย่างนี้ฮะถ้าเราไม่ดิ้นเราจะไปขยับกึกกึกมันขยับไม่ได้ ต้องดิ้นใบมีดนิดนึง นั่นเป็นสูตรของมันนั่น ดิ้นใบมีดนิดนึงอย่างนี้เนี่ยมันจะโค้งเห็นไหมครับนั่น
ครับ
ดูสินั่นมันก็โค้งไม่มากเท่าไหร่หรอกก็ไปลบไอ้พวกขนอ่อนขนอะไรเขาออกมานิดนึงเนี่ยมันก็จะโค้งสวยแล้วจอนนี่ถ้ามันคดตรงนี้สมมติมันเห็นมันคดอย่างนี้เราก็ดึงตัวนี้นะดูนะ
ครับ อืม
ขยับมีดนิดเดียวมันจะตรงเลยเห็นไหมนะ
ครับ
แล้วจอนแหลมล่ะจอนแหลมก็ดึงหนังนี่ดึงหนังให้ตึงนี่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 
อันนี้ไม่ตรง ครับ
แล้วก็แตะอย่างนี้นี่นี่อันนี้สอนอย่างละเอียดเลยนะนี่
ครับ
ถ้าไม่เข้าใจก็ลองทำดู ไม่เข้าใจก็ลองทำดู
ไม่เข้าใจมากๆก็โทรมานะครับผม
โทรมา 0887260729 ผมอธิบายให้ได้
ครับ ครับ ครับ
ของผมเองเบอร์โทรนี้
เบอร์ของอาจารย์อ้อนคนเดียวนะครับไม่ได้ให้คนอื่นถือนะครับเบอร์นี้
ครับ ไม่ให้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 อันนี้
ห้ามใครมายุ่งเลยเบอร์นี้
ไม่ถ้าคนอื่น
เลขาส่วนตัวเราให้ถือไหมครับ
ไม่ให้ถือให้ถือเฉพาะเป็น ไม่มีเป็นเวลา
ครับ
ให้ถือได้ในขณะที่เราไม่ให้ใครถือเลย
ครับ
ทีนี้เรามาดูด้านนี้นะฮะ
อันนี้เขาเรียกมือถือก็เพราะอย่างนี้แหละ นี่แหละเขาถึงเรียกมือถือ
ครับ
ครับ ก็ทำแบบด้านโน้นนะครับผม
นี่ทำแบบเดียวกันแบบคิ้วเนี่ยจากคิ้วเนี่ยดูนะฮะ
ครับ หมุนนิดนึงครับอาจารย์อ้อนขอแสงด้านนี้หน่อย
ได้
นี่มาไปด้านนี้โอเคครับโอเคครับนี่ครับจะได้เห็นโอเค
พอแสงได้
ขอแสงนะครับ
นี่ดูนะฮะปึ๊บ ขยับมีดนิดเดียวลงมาคิ้ว จากจุดกึ่งกลางก็เอามือดันตรงนี้ไว้นี่ดูเห็นขนอ่อนของเขาแลบๆออกมานี่เราก็ตัดออก ตัดออกแล้วก็โค้งตรงนี้โค้งดูนะวิธีโค้ง เดี๋ยวผมทำให้ดูดิ้นมีดดิ้นมีดดิ้นมีดขยับมีดดิ้นนิดนิด
มือเบามากอาจารย์อ้อน
นี่เบาอย่างนี้ดิ้นอย่างนี้
ครับมีการดิ้นมีดเราจะเบา
นี่ นั่นเห็นไหมครับจะโค้งสวยเลยเห็นไหม
ครับโค้งสวย
คมเลยทีนี้จอนก็เหลือจอนนี้ที่มันเหลือเพราะอะไรเพราะเราเอาเบอร์หนึ่งไถไว้
ครับ ครับ
เพราะเราไม่ทิ้งเบอร์หนึ่งไงเราใส่ไว้มันถึงจะมีจอนสวย
ครับ
ถ้าเราเอาเบอร์หนึ่งออกเป็นเบอร์ศูนย์มันก็เป็นจอนขาวแบบวินเทจขาว ก็มีวินเทจขาวในภาพอ่ะเห็นไหม เขาไถไม่ต้องใช้เบอร์หนึ่ง อันนี้สอนการใช้มีดโกนแบบละเอียด
ครับ
ว่าทำไมอาจารย์ถึงทำโค้งได้ก็ดูการดิ้นเนี่ยเขาดิ้นอย่างนี้ ดิ้นมือดิ้นมือเนี่ยดิ้นเหมือนขับรถ
มันมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมอาจารย์อ้อนหรือจะไม่บอกตรงนี้
บอก
หรือดิ้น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 อย่างเงี้ยเวลาดิ้นครับ
เคล็ดลับมันมีอยู่สองอย่างถ้าขยับสองคนถ้าคนเมามันจะบาดถ้าคนไม่เมามันก็ดิ้นได้มันทั้งคู่มันทั้งคู่แต่ไม่ให้มีเคล็ดลับอะไรมากกว่านั้น
ครับ มันดิ้นแบบนั้นเนาะ อ๋อไม่มีเคล็ดลับมากกว่านั้น ครับ วันนี้อาจารย์อ้อนตลกแล้วครับ ผมว่า อาจารย์อ้อนนี่เป็นผมว่ามีอาชีพที่สูงส่งมากเลยครับผม
เอาว่ากันไปก็มันตัดกินบัด
เพราะเป็นอาชีพที่หากินกับหัวคน
ตัดกับหัวครับ
หัวคนก็น่าจะสูงที่สุดแล้วนะหัวคนของสูงนะหัว
สูงครับ ครับ ครับนี่
คนที่ได้จับหัวคนอื่นแล้วหากินบนหัวคนอื่นได้นี่ต้
นี่เห็นไหมครับ
องเป็นคนที่สุดยอดครับผมนี่ครับ
ทีนี้เรากัดได้แล้วครับนี่ถือว่าเสร็จแล้วครับนี่วิธีการ
ช่างอ้อนกันงาน อันนี้ฮานะครับพูดเอาฮานะไม่ว่ากันนะครับ
ทีนี้ดูนะฮะปึ๊บ ถ้าจะเช็คแบบว่าคน
เช็คยังไงครับเวลาเช็ค
ถ้าจะเช็คผมแบบว่าหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเช็คยังไงดูนะฮะ
ครับ ครับ
เราแสดงให้ดูก็ได้แต่ว่าสู้ที่เราตัดไม่ต้องใช้น้ำดีกว่า
มัน
ถ้าใช้น้ำฉีดเนี่ยทำอย่างนี้ดูนะฮะ
จะเป็นทรงนะครับ
ปั๊บ
จะใช้น้ำเนาะ
ปั๊บ ถ้าใช้น้ำเราก็ทำอย่างนี้ดูนะฮะ เอามือมาลูบแล้วก็ทำอย่างนี้
ให้มันยาวหน่อยนะอาจารย์อ้อนด้านนี้ให้ปลายมันยาว
ครับ ครับครับครับให้ปลายมันยาวดูนะฮะ
ครับ
นี่เห็นไหมครับ
ครับ
เราจับดูอย่างนี้เราจะรู้เลยจับปุ๊บ
ครับ
เส้นไหนยาวเส้นไหนสั้นเราก็ใช้กรรไกรขนาดเล็กตัด ถ้าเป็นด้านซ้ายเราก็ทำอย่างนี้ เขาเรียกว่าผมทรงนี้มันเป็นทรงอยู่แล้ว
ครับมันเป็นทรงอยู่
แต่ทีนี้เรามาตัดให้มันเป็นรองทรงต่ำวินเทจแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็
รองทรงต่ำและวินเทจรวมกันเป็นสองทรงรวมีกัน
ทีน้เรามาดูว่าอันนี้คือโฟม
ครับ
ทำให้มันเป็นทรงเขาเรียกเซตผม
ครับ
ดูนะฮะการเซตให้มันเป็นทรง ทรงหัวลิงก็ทำเป็น
อันนี้เป็นทรงหัวลิงครับทรงลพบุรี
ทรงหัวลิงก็เป็น
ครับทรงลพบุรี
ทรงลิงลพบุรีก็เป็นเห็นไหมครับ แล้วก็ทรงวินเทจก็เป็นทำเป็นสไตล์เกาหลีก็ได้
ครับ ครับ
ได้ทุกรูปแบบดูนะฮะ
ครับ
นี่มันเป็นโฟม
นี่เป็นโฟมนะครับ
ทำให้ผมเนี่ยแข็งเหนียวแล้วก็จับอยู่ทรงดี
ครับ
เห็นไหมฮะ
มันจะมีผลเสียไงพวกโฟมเนี่ยเราจะอ่านทรงไม่ออกใช่ไหมถ้าเอาโฟมลง
ถ้าเราทำแล้วเอาโฟมออกอันนี้เราทำเป็นทรงแล้วเรายังมาเล่นโฟมฮะ
ครับ
ทำให้มันเป็นทรงซะก่อน
ถ้าเกิดเล่นโฟมก่อนแล้วไม่ทำเป็นทรงแล้วมันจะ
ไม่ทำให้เป็นทรงมันจะไม่เป็น
ตัดไม่ได้ตัดยากมากเลยมันจะยากครับ
ครับนี่ดูนะฮะวินเทจนี่ตัดยากมากเลย
ครับ
นี่ดูนะฮะ
ครับ เดี๋ยวขอตรงนี้หน่อยอาจารย์ หมุนด้านนี้อีกนิดนึงอาจารย์แสงไม่พอ
เก้าอี้มันเหนียว
ครับนี่ครับประมาณนี้ วินเทจคือตรงนี้แหละครับวินเทจวินเทจมันเป็นทรงผมไหมคำว่าวินเทจ
ตรงนี้แหละครับวิธี วินแปลว่าซ้ายขวา
ครับวิน
ได้ทุกทรง
วินใช่ไหม
วินแปลว่าวินไปซ้ายวินไปขวา
แต่ไม่ใช่วินเวียนอะไรอย่างงี้นะ
ไม่ใช่วิงเวียนเทรดนี่คือหมายความว่า
ครับหมุนไปหมุนมาแล้ววิงเวียนมันก็จะปวดหัว
ปวดหัว
ครับ
ถ้าวินเทจนี่คือหมายความว่า
ครับ
หวีซ้ายก็ได้หวีขวาก็ได้
อ๋อนี่ผมได้รู้คำว่าวินเวียนแล้ว
เรานึกถึงตรงที่ว่าโฟวิน
ครับ
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
ฝรั่งเป็นคนพาคนไทยพูดนะ
ครับวินเทจครับ
กับวินเทจเนี่ยขับเคลื่อนสองทางหวีไปซ้ายนี่ก็ได้หวีมาขวาก็ได้
ครับ ครับ
แล้วก็มีสี่ทรงในทรงเดียวกัน
ได้รู้คำว่าวินเทจเนาะวินเทจจริงๆบางคนเขาบอกไม่ใช่ทรงนะ
ไม่ใช่
วินเทจคือไม่ใช่ทรงผม
มันหวีซ้ายหวีขวา
มันเป็นการหวีซ้ายหวีขวาอยู่ที่เราจะทำทรงอะไรแล้วก็มาดัดแปลง
ครับ ครับแค่นั้นเอง
กลายเป็นวินเทจแค่นั้นเองโอ้โห
ครับ ก็ ขับเคลื่อนโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อคำว่าวินนี่แปลว่าทำเก่งทำได้ดี
ครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับอาจารย์อ้อน
เสร็จแล้ว
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จะเอ็นเก้าอี้โกนผม